สวัสดีครับ ตามปกติแล้วเมื่อเราต้องการเปลี่ยน Wallpaper หรือภาพพื้นหลังของหน้าจอ Home หรือหน้าจอล็อก ผ่านการตั้งค่าของระบบ ขั้นตอนปกติที่เราต้องทำคือ การแตะไอคอนการตั้งค่า จากนั้นเลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อภาพพื้นหลังแล้วแตะเลือก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะเลือกว่าจะเปลี่ยน Wallpaper สำหรับหน้าจอล็อกหรือหน้าจอ Home จะง่ายกว่าไหม ถ้าเราสามารถแตะหนึ่งทีเพื่อเปิดไปที่การตั้งค่าภาพพื้นหลังได้ง่ายๆทันทีแบบนี้ อยากเปลี่ยน Wallpaper เมื่อไหร่ ทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ทำได้ง่ายๆ และยังทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดาวน์โหลดคำสั่งลัดชื่อตั้งค่า Wallpaper กันก่อนครับ ด้วยการ Copy Link หรือเปิดลิงก์คำสั่งลัดที่ผมแปะเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ นำไปวางแล้วเปิดในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด รอสักครู่ แตะเพิ่มคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยมีคำสั่งลัดชื่อตั้งค่า Wallpaper เพิ่มขึ้นมาพร้อมใช้ครับ การใช้งานก็ง่ายมาก เพียงแต่เลือกคำสั่งลัดนี้ การตั้งค่า Wallpaper ของระบบจะเปิดขึ้นมาทันที พร้อมให้เพื่อนๆตั้งค่า Wallpaper ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ และเพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้น เร็วขึ้น เราสามารถเพิ่มคำสั่งลัดนี้เป็นไอคอนในหน้าจอ Home ให้แตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆด้วยครับ วิธีการเพิ่มก็ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอแอปคำสั่งลัด แตะบนคำสั่งลัดที่ต้องการเพิ่มค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแชร์ แล้วเลือกเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนชื่อ เลือกรูป เลือกสีไอคอนที่ต้องการได้ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว แตะเพิ่ม ไอคอน shortcut ตั้งค่า Wallpaper จะแสดงขึ้นมาในหน้าจอ Home พร้อมให้เราแตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆสามารถไปโหลดคำสั่งลัดตั้งค่า Wallpaper มาใช้งานกันได้ฟรี เลือกเปลี่ยนภาพ Wallpaper กันได้ง่ายๆ ไม่ต้องแตะหลายทีแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ